ค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับตัวแทนจำหน่ายและภาษีที่เกี่ยวข้องกับตัวแทนนะคะ บางคนก็ถามค่ะว่าเอ๊ะมันต่างกันด้วยเหรอพี่ ก็เนี่ยตัวแทนจำหน่ายเราอะไรเงี้ยแล้วบอกว่า มันอาจจะไม่ใช่ตัวแทนอย่างที่คุณคิดก็ได้นะมาดูกันนะว่าสาระสำคัญนะมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ให้ดู นี่มาดูกันเลยนะ เมื่อบริษัทมีตัวแทนจำหน่ายภาษีที่เกี่ยวข้องกับตัวแทนจะมีอะไรบ้างนะคะ บริษัทขายของนะกิจการขายของลูกค้าโอนเงินตรงให้กับบริษัทร่ำรวยบริษัทร่ำรวย มีเงินได้อันนี้ถือว่าเป็นเงินได้ของบริษัทนะคะ แล้วคนที่เขาเหมือนคอมเมนต์เขาเรียกว่าอะไรคุยกับลูกค้าตอบแชทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหน้าเพจเป็นอีกชื่อหนึ่ง ไม่ได้อยู่ในเพจของบริษัทอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะได้ค่าแนะนำ ก็จะถูกหักค่าคอมมิชชั่น 3% นะคะแบบนี้ตัวแทนถือเป็นรายได้ตามม. 40 วงเล็บ 2นะคะ เอ้ยคืออะไรคะพี่มันเป็นภาษากฎหมายค่ะก็คือมันไม่ใช่เงินเดือนนั่นแหละมันคือค่าคอมนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีรายได้เกิน 1,800,000 บาทต่อปีอันนี้ก็จะต้องเข้าแบบนะรายได้อะไรรายได้ค่าคอมนี่ไงนะเกิน 1.8 ล้านเข้าแบบทันทีจ้า ต่อไป ถ้าลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ที่เรียกตัวเองว่าตัวแทนอันนี้เราให้ใส่ดาวสีฟ้านะคะ <laughs> ดาวเด่นดาวเด่นนะสีฟ้า ขายของ 3,000 บาท ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ที่ จำหน่ายแทนเราผู้ที่จัดจำหน่ายนะคะแล้วตัวแทนโอนเงินคืนให้บริษัท 1,500 บาทโอ้แบบนี้กำไร 1,500 ก็เรื่องของเขาเนาะ <laughs> แต่สาระสำคัญของมันคือ ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของตัวแทนค่ะ อันนี้ถือเป็นรายได้ของตัวแทนนะ 3,000 บาท ส่วน 1,500 บาทโอนคืนให้บริษัทอันนี้ถือเป็นการชำระค่าสินค้าต่างกับเมื่อกี้นะต่างไหมอะให้ดู ต่างนะลูกค้าโอนเงินไปเลยปุ๊บ 3,000 บริษัทโอนให้ตรงนี้อาจจะแค่1,000 เดียวก็ได้อยู่ที่ข้อตกลงใช่ไหมคะต่างกันนะคะ อันนี้ตัวแทนตรงเนี้ย เขาเรียกว่าตัวแทนจำหน่ายเนาะ มีหน้าที่ยื่นตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 นะคะก็คือหักค่าใช้จ่ายตามจริงหรือหักค่าใช้จ่ายแบบเหมานั่นเองนะคะ ทีนี้อ้าวโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของผู้ที่เรียกว่าตัวเองว่าตัวแทนตัวแทนถือเป็นลูกค้าของบริษัทบริษัทมีหน้าที่ทำอะไรบริษัทมีหน้าที่ออกใบเสร็จ <coughs> ขอโทษค่ะออกใบเสร็จ หรือใบกำกับภาษีให้ตัวแทนจำหน่ายนะ ไม่ใช่ออกให้ลูกค้าโอเคนะแต่ไอตัวแทนเนี่ยต้องไปออกให้ลูกค้าโอ๊ยสับสนนะพี่ กลับไปดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ อย่างนี้ลูกค้าโอนเงิน 3,000 บาทให้ตัวแทน ตัวแทนต้องออกใบเสร็จให้ลูกค้านะคะ ตัวแทนโอนสตังค์โอนเงินให้บริษัทร่ำรวย บริษัทร่ำรวยออกใบเสร็จให้ตัวแทนเนาะไม่เหมือนกันย้อนกลับไป ลูกค้าโอนเงินให้บริษัทร่ำรวย บริษัทร่ำรวยต้องออกใบเสร็จให้ลูกค้า แล้วหักภาษีณที่จ่ายตัวแทน และหักแล้วยังไงนำส่งให้กรมสรรพากรปึ๊บนี่ถ้าตัวแทนจำหน่ายเป็นบุคคลธรรมดาเสียภาษีมาตรา 40 วงเล็บ 8 คือหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง หรือหักค่าใช้จ่ายแบบเหมานะคะ อันนี้คุณไปจัดการวิธีการเสียภาษีของคุณนะคะ ซึ่งตัวแทนอาจจะเป็นนิติบุคคลก็ต้องเสียภาษีจากกำไรสุทธิ เอากำไรสุทธิคืออะไร ก็เอารายได้หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เสียภาษีกำไรสุทธิ ในอัตราของนิติบุคคลนะคะ และเงื่อนไขเดียวกัน ถ้ารายได้เกิน 1,800,000 บาทต่อปี คุณก็จะต้องเข้าแวตนะคะ ดีให้แนวคิดด้วย แนวคิดนะคะ จงพยายามทำทุกสิ่งอย่างเต็มกำลัง หรือทำให้เกินกำลัง ก็วันนี้ยังมีแรงเนาะทำไปนะคะช่วงนี้ก็โควิดสำนักงานบัญชี NT Account เราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและผ่านพ้นตรงนี้ไปได้อย่างสวยงาม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ